พรุ่งนี้ไปกับ ยายิงซากุสะ แบบกระบองหยุด ว้าว เอาไป ไปโรงเรียนกันไหมเนี่ย ตาย หัวจิ้มไปซะ ตาย อมรอย่าพึ่ง เดี๋ยวหนูยิงให้มัน พระเจ้า ทะเลพระเจ้าหำ อุ้ย ทะเลพระเจ้าไอ อมรอย่าพึ่ง โอ้ บัดรัก ยิงพระเจ้าเลย พระเจ้า เป็นไรไหม แอะ อะ
พ่อเสียงดังจัง พ่อเสียงดังจัง
แอะ